สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่กับเหรียญชนะจนครับ106 ปีนะครับ ปี 2566 นะครับ วันนี้ตัวอย่างเหรียญเนี่ยจะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับโอ้โหด้านหลังเนี่ยจะเป็น อักขระเลขยันต์นะครับมาเดี๋ยวมาดูแต่ละรายการกันครับ กล่องเนี่ยก็จะเป็นกล่องสีแดงอย่างนี้นะครับ เขียนว่าชนะจน 106 ปีนะครับนี่ปี 2566อ่ะเดี๋ยวขอดูเหรียญแรก เหรียญแรกเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ขอบขาวหน้ากากทองระฆังจัดสร้าง 66 เหรียญครับ นี่ครับโอ้โหนี่เนื้อนวะหน้ากากโหดีไม่หน้ากากทองคำนะครับ อันนี้หน้ากากทองระฆังพื้นแดงขอบขาวนะครับ ขอบเหรียญที่เขียนว่าชนะจน106 ปีนะครับ ด้านหลังก็ เป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ ก็จะมีนอนหนูเนื้อนวะหมายเลข 37 ตอกออ่างดาวนะครับ นี่โอ้โหกระแสเหรียญก็โอเคนะเห็นไหมครับพื้นเป็นเส้นเป็นสายเม็ดสายเส้นสายฝนต่างๆนะครับ เส้นสายฝนของเหรียญนะเนี่ยปี 2566 ครับ อ่ะรายการต่อไปครับ รายการต่อไปจะเป็นเนื้อนวะพื้นแดงขอบ หน้ากากเงินนะครับ นวะพื้นแดงนะแต่ขอบนี่เป็นเงินนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นนวะนะครับ อันนี้ไม่ใช่งานหน้ากากก็ดูว่าสวยไหมครับ งานหน้ากากเมื่อกี้ก็คมชัดนะครับ เป็นพื้นแดงนะนี่นวะเหมือนกันนะครับ โค้ดเลเซอร์หมายเลข 53ตอกเหมือนกัน สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเหรียญที่ให้ชมวันนี้ก็จะเป็นเนื้อนวะโลหะลงยาจีวรพื้นแดงขอบขาวนะครับ ดูความคมชัดในตาหลวงปู่ต่างๆ ก็ โอ้โหเขาเรียกลงยาไล่สีไหม ไล่สีแดงส้มนะไล่สีแดงส้ม59เหรียญ ไล่สีแดงส้มนะครับนี่ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็มีพระราคาแบ่งปันเริ่มต้นแต่100 บาทมากมาย หลากหลายรุ่นเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ